สวัสดีตอนเช้าครับผมวันนี้เจอกับเขยโคราชช่วงเช้าเช้า บรรยากาศที่สวนเช่นเคยครับวันนี้ลงมาสวนแต่เช้าเลยสวนพริก โอเค อันนี้ฟาง สำหรับไว้จะ ปู ปูงี้ครับ ปูทับเพื่อไม่ให้ หญ้าขึ้นเวลาเราปลูกพริก ครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูแปลงผัก ผักเนี่ยครับ สวยๆแม่ปลูกไว้กินเองไม่ได้ปลูกเยอะครับ อันนี้จะเป็นต้นหอม แล้วก็แซมด้วยผักชี นะครับ อันนี้มาดูแปลงผัก โอ้ยนี่ผักชี ก็ยังงามเลยครับ งามมากอ่อน นี่ก็ผักชีลาว มาดูฝั่งนี้ก็จะเป็น คะน้า นะครับ แม่ก็จะปลูกไม่เยอะครับปลูกไว้กินเองแค่แปลงเล็กๆมันก็จะเป็นกวางตุ้ง กวางตุ้ง แล้วนี่แม่ก็น่าจะเป็น ต้นหอมครับเนี่ย อากาศดีๆเช้าๆครับผม ยังไงฝากกดติดตาม ช่องเขยโคราชด้วยนะครับ วันนี้ช่วงนี้มาทำเกษตรที่บ้าน ปลูกผักปลูกพริก นะครับ แม่กับสาวโคราชเริ่มปลูกละ ปลูกพริก เดี๋ยวมาดูว่า ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่วครับผมถั่วฝักยาว ปลูกไว้พอได้กิน ไม่ได้ปลูกเยอะครับปลูกแซมๆไว้ ช่วงนี้อากาศดี ปลูกผักปลูกอะไรก็งาม นี่ก็จะเป็นแตงครับผม นี่จะเป็นแตง ยาวไป โอ้นี่แบบ ต้นหอมนี่ยังงามเลยเนี่ย แต่แม่ก็ปลูกไม่เยอะครับ ผักชีนี่โอ้โหจริงๆเดี๋ยว ถอนไปกินกับลาบกับอะไร ทำลาบ นะครับ นะครับวิถีชาวบ้านปลูกผักปลูกอะไรถ้าปลูกไม่เยอะ ไม่ได้ปลูกขายก็ปลูกไว้พอได้กินครับ โอเคครับเช้านี้ก็ยังไงเขยโคราชก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวเช้านี้ก็ ขอลาไปด้วยเท่านี้ครับขอบคุณครับ